ขอน้ำอีกหน่อยเด้อ พระแม่คงคา เป็นรดต้นไม้ เนื่องจากฝนทิ้งช่วง ช่วงนี้เป็นหน้าหนาว สาวฝนไม่มาเที่ยวหาเลย เลยต้อง เหนื่อยสวเนี่ย เนาะ เลยต้องเหนื่อยสว ห้ามเคี้ยวกันนะลูก อยู่ด้วยกันดีๆ สมอนแคทมันจังขู่ไอ้ บัดดี้มัน ฮะ บัดดี้โดนขู่ตลอดเหรอ ฮะ มาลูกอ่ะ ชุ่มฉ่ำ อ้าวเจ้าวัฒนาก็ได้บุญกับเขา นี่ต้น ส้มปล่อยนะครับ ที่ปลูกไว้ตรงนี้นะครับ ส้มปล่อย โอ้เคยตัดเอา คลั่ง เพชรน้ำคลั่งของเปิ้นไปนะ ออกตรงนี้เลยจำได้ โอ้ได้ไปก็เพิ่นก็ให้โชคเลยนะครับ เพชร น้ำคลั่งของต้น ส้มปล่อยต้นนี้นะครับ จำได้ พอตัดไปปุ๊บซื้อหวยถูกเลยอ่ะ งวดนี้ขอให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเด้อ มาลดน้ำให้เพิ่น ขอให้ได้โชคเหมือนเดิม เนาะ เอาท่านี้ดีกว่า เอาท่านี้เอาท่านี้ โอ้น้ำก็มากแล้ว น้ำก็มากแล้วแหละ ขอตักท่านี้เด้อ โอ้ ท่านปล่อยน้ำมาให้ละ ชนประทานปล่อยน้ำมาให้ละ ให้คน ลำเหมือง ได้ใช้เนาะลูกเนาะ ไป มาตามมา บัดดี้เอ้ย บัดดี้บัดดี้ ตามมาเร็ว โอ้นกเริ่มเข้ารวงรังแล้ว ซอแซโชแซแล้ว บอกถึงให้รู้ว่า เป็นเวลาพบค่ำยามเย็น ที่เขาจะเข้า คืนสู่รวงรัง หลังจากไปหากิน เขากลับสู่รวงรังแล้วนะครับ อ้าวชุ่มฉ่ำ อ้าวชุ่มฉ่ำ ดีมากดีมาก นกเข้าสู่รวงรังแล้วนะครับ เสียงเชียวเช้าเชียวเจ้า เขามีภาษาของเขานะ เขาว่าเขารัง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  เขารังเขารังค่ำแล้วค่ำแล้ว ฟังดีๆนะ เขามีภาษาของเขานะ เขาก็มีภาษาของนกนะ ภาษาของภาษา จะบอกว่า ค่ำแล้วค่ำแล้วเข้ารังเข้ารัง เคี่ยวกันลูก เคี่ยวกัน ห้ามไปเคี่ยวกันลูกห้ามเคี่ยวกัน เล่นด้วยกันดีๆ เดี๋ยวข้าเอาอาหารมาให้ ข้าไม่ได้ให้อาหารมาด้วยรอก่อน รอก่อนช่วงรอนี้ห้ามเคี่ยวกัน อยู่ด้วยกันดีๆ บัดดี้ small cat ห้ามเคี่ยวกันลูก ห้ามเคี่ยวกันห้ามเคี่ยวกันอยู่ด้วยกันดีๆแยกแยกแยก ไอ้บัดดี้นี่แยกลูก เองเป็นพี่เขา อย่าไปเคี่ยวน้องอย่าไปเคี่ยวน้องเอ็นดูมานะตัวเล็กนิดเดียว มามามา มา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 อย่าไปเคี่ยวมันอย่าไปเคี่ยวมัน แยกกันแยกกันลูกไปไปคนที่ ไป ไป small cat เองไปทางหาทางนี้ลูกมาทางนี้อย่าไปใกล้มันไปใกล้มันมันบ้า มันบ้าไปแล้วมามาเองมาทางนี้ เองมาทางนี้ ทางนี้ลูกมาทางนี้รอทางนี้ มารอตรงนี้ นั่งลงตรงนี้คอยคอยตรงนี้คอยตรงนี้ คอยคอยคอยตรงนี้คอยตรงนี้ คอยตรงนี้คอยข้าตรงนี้เนาะ คอยคอยคอยเดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กิน